สวัสดีค่ะแม่ลินมาแชร์วิธีทำกระทงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ สำหรับกลีบชั้นแรกเราจะทำเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ วิธีพับนะคะเราจะใช้ใบตองทั้งหมด3ใบค่ะ ให้ตัดใบตองความกว้าง5เซนค่ะ ความยาวตามขนาดของใบตองนะคะ ตัดหัวตัดท้ายออกค่ะ วิธีพับนะคะ เราพับครึ่งหาจุดกึ่งกลางค่ะ เสร็จแล้วเราพับเฉียงลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็พับเฉียงลงมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ พับเฉียงลงมาแล้วก็เฉียงลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้แบบนี้เราพักไว้ก่อนค่ะ เราจะพับเหมือนกันทั้ง3ใบนะคะ พอเราได้ทั้ง3ใบเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเอามาซ้อนกันค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเย็บค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับต้นกล้วยนะคะ แม่ลินจะใช้ต้นกล้วยส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ15เซนค่ะ แล้วก็ตัดความสูงประมาณ5เซนนะคะ วิธีติดนะคะ เราจะติดลงไปแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ชั้นที่1เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปกลีบชั้นที่2นะคะ เราจะติดกลีบลักษณะนี้ค่ะ เป็นใบตองผสมกับกล้วยไม้นะคะ วิธีตัดใบตองให้เราตัดใบตองความกว้าง5เซนค่ะ เสร็จแล้วเราพับครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็พับเฉียงลงมาค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ ตรงกลางเราจะใส่กลีบกล้วยไม้ค่ะ ใส่กลีบกล้วยไม้ลงไปตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็พับด้านข้างเข้าหากันค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ กลีบชั้นที่2นะคะ เราจะใส่สับหว่างแบบนี้นะคะ ความยาวให้ยื่นออกมาเกือบถึงปลายของกลีบชั้นที่1ค่ะ ชั้นที่3นะคะ เราจะทำเป็นกลีบลักษณะนี้ค่ะ ให้ตัดใบตองความกว้าง7เซนนะคะ ความยาวตามขนาดของใบตองเลยค่ะ เสร็จแล้วให้เราพับครึ่งลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เริ่มพับจากด้านนี้นะคะ ด้านปลายใบตอง จับจีบขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราจะจับทั้งหมด5ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5เสร็จแล้วเย็บค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แถวที่3เราจะติดลงไปประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วปักธูปกับเทียนลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลองทำดูนะคะ